อยู่ด่านประจันนั่นเอง
เอาเดี๋ยวบ่
เอาอยู่
หมูนี่
ปั่นแล้วก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้เที่ยวนี้ก็แต่เควสมะนาวยังไม่ได้ปั่นนะ เดี๋ยวเห็นพอมาพันจะมือละ มะนาวมีคำมือเกือบเดี๋ยวไปถือมาเพราะเกือบนะ ฮะ สบายดีและก็สวัสดีทุกทุกท่านยามเที่ยงคืน นี่ก็สิบสองโมงกว่าได้ นี่ก็ตื่นมากะว่าสิไปหาการเควดบัดนี้ การเควดมะนาวนะ พอดีว่าเมื่อวานนี้ทางทีมงานเว้าเควดหลายมื้อนี้สิลองไปก้านลองเบิ่งแต่จากห้องหรือมีห้องนะเป็นแนวเลิกก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งนำกัน ทางทีมงานเขาก็ออกไปแล้วผู้หนึงออกไปตอนสิบโมงนี่แหละ ยังสามคนคอยก็สิได้ตามหลังทีมงานไปนะ เพราะว่าไปผู้เดียวก็ ไม่มีแนวหากิน ตอนคืนนี้ได้บางที่ เจอเห็นเจอพี่เรือพัด ได้แต่เบิ่งมาแล้วเข็ดไปผู้เดียวนะ ก็เลยไปน้ำซุปเพิ่นนะแต่ก่อนจะออกไปก็ แต่ละคนกับพาเดียวหากินกาแฟก่อน ก่อนจะออกนะ หันตาขนาดตื่นมาเพราะว่า นอนแล้ว ตาหูแรงนะ นอนหลับไปพอดึกๆมาก็ลุกยากขนาด มีกินนี่ก็เยอะรับเลย การ กินแล้วไข้แด้
นี่คืนนี่กันน่าไม่เก็บ
คือแบบกลางๆเนาะว่าหนาวก็มีหนาว
นี่มองอยู่ดิ มองอยู่เปล่านี่
ห้อง ห้อง
ไอ้เหรอ
ห้องอยู่กระสอบเนาะ
โดนห้อง กูยังสามห้องรักอย่างนั้น
ไปลุยไปนำเดียวบัดนี้ เครียดกะห้องเขาแค่นี้ดอก เครียดมีห้องเสือ หมดสภาพแล้ว เพราะว่าไม่ได้ถือไปเลยนอกจาก อันที่เสื้อเครียดนะ
นะคือ
แม่ มีตะโล พอมาฮอด บอนที่จะการเครียดนะ เครียดกับสมอยอยู่มื้อนี้นะ มีห้องได้ สาเต็มเคิร์กมา การเครียดโดยเฉพาะนะ โอ้งูเขียวทุกคน งูเขียวหางแฮม หา จับเควดแถวฝั่งนี่ เควดกับบิซูลายดอกเพราะว่าบิซูมีมันห้อง มีมีฮอตเสียงห้องเควดก็ได้ หาจับเควดก็ได้สี่ห้าโตนะ บิซูลายเพราะว่ามันมีห้องเด้ หากจับอ่ามันอยู่แถวแคมฝั่งนี่ สิได้เลาะขึ้นเซอร์ด่านพระจันทร์พุละบัดนี้ หาการนำทีมงานก่อน เลาะโหยขึ้น ห้องน้อยแหละอันนี้ ไปแล้วนี้นี่ญาติยังเดียวเฮฟทุกคน สุมเฮากะได้เฮามาฮอตบอลแล้วได้ คือไปการกะ มีพบเพื่อนะพบหมูตัวหนึงกะ ไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้ไอซะมันซ้ำเหมือนนี้นะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้หาพักผ่อนก่อน นี่กะสามโมงแล้ว สามโมงกว่าแล้วล่ะ พักผ่อนเดี๋ยวมื้อเช้าพบเดี๋ยวมาอีกเทื่อนึงมื้อเช้าสิได้ออกไปหาอยู่หากินอีกรอบสุดท้ายมื้ออื่นตัดสินแล้วโอเคทุกคนสบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึง ตอนเช้านี่กะสิไม่ได้ไปไกลปะเลยได้เพราะว่าเหลียวเห็นนกเฮากกให้อยู่เห็นนกกระโต้งเขียวได้เฮานะ เหตุผลที่มีไปไกลกะนกมันกะเฮาและกะ รู้ที่เฮาจะยิงกะมีจำกัด เดี๋ยวสิเฮาฝึกก่อน ยังประมาณสิบ ลูกนี่แหละทุกคน มุมนี้เขตว่าเซอร์มันเฮานี่เห็นหมดเลย แต่ก่อนค่อยเฟิกอยู่หลุมพู้นนะ อันนี้คือจุดที่สามเลยล่ะ ย้ายบอลเฟิกนกพี่น้อง นกปิดปลิวนี่เฮาหลายขนาดทุกคน แต่ คือว่าแหละ รู้เฮามีจำกัดนะ ใส่นกกระโต้งเขียวไปสองบาท หยีทื่อทุกคนโอ้ยดุน้อยเท่าเลยเฮงกระเต็กนะ ใส่นกกระโตงไปอีกแล้วทุกคน มีได้คือเก้า โอ้น่าผิดหวังนะ นกกระโตงเข้ามาเธอละสองโตนะ แต่บิทื่อ นกปิปลิวนะมีอ้อเลย ลูกกะ เหลือแต่ลูกบูมทุกคนนะ จักสิถือหรือไม่ถือนะ หมดเลย ลมก็แห้งแล้วทุกคนนะ น่าจะหมดหวังแล้วละเบิ่งทรงละ นกปิดปลิวกะพะเอาหมดละ เพราะว่ามันอิ่มมาเด้สายละ มื้อนี้นี่มีแววว่าสิบ่ได้เพิ่นนะคอยนะ เพราะว่าสมอยอยู่นกกระยาเฮาละเดี๋ยวสิไปหาเลาะก่อนหน่อยหนึงบัดนี้ เลาะมีหึงไปเลิกกะสิได้ กลับมาบ้อนคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้นี่ กินข้าวกินน้ำยาแล้วค่อยกะสิได้กลับบ้านแล้วล่ะ แต่ทีมงานเฮามีรู้จักว่าเพิ่นสิอยู่ต่อหรือ หรือมื้อคือเดียวนะ หาเลาะมันก็เหาะถือเซิงก็ ยามนี้นี่ก็เหาะนี่ไปน้ำเดียวเป็นหมู่ได้ทุกคน คือเมื่อวานนี้ทางทีมงานเขาว่าเจออยู่ทางพูน ทางตาดขะแดงพูน สิไปเลาะเบิ่งก่อน สิได้เลาะเฮาบอนก็ทุกคนนะ สอยแห้งละ ทางทีมงานก็น่าจะมาหมดแล้วละเบิ่งส่งนะ ไปหาลัดเสากะ ได้นกตัวหนึ่ง ได้นกปิดปลิวทุกคนนะแต่ตอนเฮาเก็บนะข้อยกะไม่ได้ถ่ายเฮาเบิ่งซับนะ หกกะละ บนเข้าไปย่านเฮบได้ นกที่หามาได้กันนะทุกคนตัวเดียวเขารอ ทางในผ่านเกตเพิ่นก็มาละเพิ่นก็ได้กระเล่นตัวหนึง เพิ่นนึ่งข้าวไว้ก็สุกละเดี๋ยวสิเท่าก็บัดนี้ เดี๋ยวบัดนี้ก็ถ้าลุ้นเบิ่งทางทีมงานเพิ่นเฮามาว่าสิมาหรือมีมานนะ ส่วนคอยกับเบาเกตก็ มีค่อยมานไปเลยตอนเช้าก็ได้ ทางในผ่านก็มาครบแล้วได้บัดนี้ได้ โอ้แต่ละคนก็ได้ สุเพิ่นก็มานอยู่ได้ โอ้บ่ต้นเพิ่นก็ได้นกข้อตัวหนึง ทางในผ่านก็
โต้พัด
ได้หนูวายสองตัวกระแตสองกระเหาะตัวหนึงโอ้มานก็หมู่เลย
บางอุ้มพอจะกินมันนี่
คอยกับบัก
ผมยิงอยู่นี่
คอยกับบักเกตนี่แห้งหมาน
บรโต
ได้ผู้ละโต โตบักเยอะ
เล่นน้อยตัวหนึ่ง
ก็เล่นเดาะ <laughs> คอยกับนกปิดปลิว
มันจะเยอะแล้ว
<laughs> มันเยอะมันเท่านั้นเนาะเอ็ดเลอร์ซะ <laughs> มาครบแล้วก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวเลย
รอดปืน นั่นถือมือ
แนวเลิกอันกินเฮามื้อนี้
ม่วนอยู่พี่
ลาบบ่เหาะบ่
โยมเด้อ
หลับก็เหาะเอาเนาะ
อืมลาบบ่
ดวงน้ำรู้ดี
ได้เฮ็บบ่ แต่เป็นเลิก
เพราะเอาโทรศัพท์ไปอยู่อันออยอนกนี่นะลืม
นกคอบ่
อืม
เอ้ยเรื่องเสียนี้เปิดโทรศัพท์ออยบ่ มีมีเสียงไม่ค่อยนะ
มีชื่อยัดลาย อืม
ซ้ำ
ปีเว้ย
ดูเลย
คอยสิปีอยู่เป็นเรื่องกับมันบูมแน่ ขี้ร้ายก็ละ สิบลูกบ่ได้จากโตได้นกน้อยตัวหนึ่งปะโต
น่าดูอะ
แต่โหอะไรเห็น <laughs> สิเอาไปจ้าก่อนจ้าแล้วก็ทางทีมงานเฮาสิมาลาบกระเหาะแต่คอยก็สิได้ นี่ปิงสำลาไว้ส่วนหนึ่งกะ สิได้ปั่นเดียวแล้วก็มือฟ้าเมื่อตอนเขาทางบ้านพุ่นละ นกคอนี่ตุยคักเลยทุกคน ส่วนกระเหาะกับทางทีมงานเฮาเอาไปฟักเลย โคอยู่พุ่นกระเหาะนะ ก็แล้วแล้วก็สิไปนีบปิ้งไว้ก่อนทุกคนเพราะว่า ยีเฮอมันแห้งไว้ได้น้อยนึงเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้เดินทางเลยนะเดินทางกลับมือบ้านพุ่นละ นกคอเลยครับผม ซีนมานะ เป็นแต่แซ่บนะ
โอ้ ถ้าเราเข้าจะดีกูมี
เริ่มแดดแล้วสายมาสายมาก นีบแล้วจึงไปท่าเกลือหน่อยนึง
กันลึงครับ
ปิ้งแล้วแล้วก็เสียมาขางก่อนขางอ้อมหม้อ เอาต้นเพิ่นโคกระเหาะอย่ามาลาบนี่ละโคให้มันสุกก่อนก่อนจะลาบ แต่โคกะเสื้อน้ำหน่อยนึงเข็นมีเสื้อน้ำกะ อย่ามันมีสุกอย่ามันไหม้ก่อน แต่ความ หมอนี่ก็เงงก็ได้
ผมปุ๊บเฮ กินทุกเป็นกินทุกข้อเลยโอ้ยใจ
ล้างเอาไปเลย
ล้างวินโอ้ยาย
ร้านเลยครับ
หลายก็กลัดเลยแหละนี่ใช่มิดนี่ไหน
ล้างหม้อต้มไก่แค่นี้เนาะ ตอนใหญ่เด้ แล้วก็แทงมีเฮาก็
อืม
ไปเพชรรถ กดกดกด เพชรดีกว่า
เบิ้งหางมันนี่ กินข้าวอิ่มกะ น่าจะแห้งพอดีอันนี้ก็ได้ ของกินเฮากะหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ ลาบกระเหาะมื้อนี้นะ สีมือเบาต้นเพิ่น คือ
ครับ
คือละแซ่บอยู่ดอกเบิ่งซิมมันก่อน
เช็ดไปแล้วเราก็เหาะ
เนาะ กระเหาะแจ่วจะไปรอดนะอันนี้กระเหาะอะไรพี่น้อย
นี่มัน
ลาปลาถือ
อืม
อืมจะเดี๋ยวพัก
ชิมแล้วก็กระดูกผมรวมคักอยู่ละ มากินข้าวเช้าน้ำเดียวบัดนี้
ได้ประกาศมากับแห้งคัก
ยื้อเอาไปเลย
อืม
บ่นะกินเฮาหลายๆแล้วก็เมื่อกลับอยู่บ้าน
เมื่อชวนกับลูก ยำเฮายำเฮา
กลับลำหลัง
แล้วก็วนมันได้บ่
อืม
มาที่เจอได้แล้วหลังจาก
ผมพอเชื่อก็มูรอด
โอ้เดี๋ยวไปบ้านก็อิ่มทั้งหมดเลย
แซ่บแต่มื้อนี้
เดี๋ยวขออีกที
มื้อนี้แซ่บแห้งในมื้อนี้ย้อนหน้าข้าวกันนะ
นะอันนี้ไม่ติดนึงผู้เดียว
นี่ก็มื้อนะ
โอ้ยังไร
ผู้เดียวเขาไม่ติดนึงเพื่อเคยเห็น
<laughs> ยังไร ไม่ว่าก็เฉยๆเลยนี่กะ อ่ะ เข้ามาไปเมื่อ
มืดมือมือ
ข้าวกินน้ำอิ่มก็น่าจะได้ละตามเบิ่งนะปิ้งก็ได้ เพราะว่าเขาปิ้งสำลาพอมันมั่งนะนะ รวมๆเลยของกินที่หามาได้รอบนี้กะ พอแต่ได้อยู่ได้กินกับปะหรือเมื่อกะไม่หลาย
ตูดบัดมือใช่ปะ
ของกินกะได้น้อยได้หลายสำเร็จกะปานเดียวกินทุกคน มาแต่ละเที่ยวกับบางที่กะไม่ได้เพื่อเลยก็มี
ไม่ถ่ายนะ
อันนะ
ทักมาที่
ปั่นแล้วกะสิประมาณนี้แล้วทุกคน กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้เที่ยวนี้กะแต่เควสมะนาวยังไม่ได้ปั่นนะ เดี๋ยวเมื่อปั่นเดี๋ยวอยู่บ้านพุละเพราะว่า ไม่ได้ฮักแข้ง มันดองมีมีอินเซอร์ได้
แซ่บนะฮะ
ปั่นเครื่องปั่นคองแล้วแล้วกะเครื่องเขากะเก็บแล้วนะ กะสิได้เดินทางเมื่อก่อนทีมงานก่อนมานี่ส่วนทีมงานกะขี่รถไถเมื่อเครื่องของกะได้เก็บขึ้นรถแล้วเมื่อแล้วได้ อันนี้คือคอยเสียไฟฟ้าพุละแถวดานทุกคน คือคอยไปเดเมอร์เลยอันนี้คือ หม้อนึ่งโหด หม้อแกงแล้วก็คก ถ้วยหม้อพี่เดี๋ยวนี้ คอยเอาไว้อยู่พี่เลยตัวนี้นะ นี่ถือเมื่อบ้านอันนี้ถงนะ มารอบนี้ก็ได้ซะเมื่ออีพี่น้องเอ้ยนี่ ซะเขาเบอร์เห็นไม้ร้อนอยู่ฮะมันงามก็เลยเก็บเอาซะอันนี้ สะไม้ขยุ่งพี่น้องเอ้ย ก็กินก็สิได้ประมาณนี้ละ โอเคบัดนี้คอยกาสิได้เดินทางกลับก่อน ดีมากหน้า เห็นพอมาพันจะมือละ มาหน้ามีคำมือเกิบเดี๋ยวไปถือมาเพราะเกิบนะ ฮะ มาหน้าเพื่อจะมือละ <laughs> มาไอ้เพื่อมานะ
มา
ฮะ
ในต้น
กลเป็นต้น กลเป็นต้นเพื่อ
ปูเม
กลเป็นต้นไม่ ได้หลายบ่ฮัน
อืม
หัวใหญ่บ่หน่อย
อืม
พอดีว่าเพิ่นมานำไม่เท่าเพิ่น มากลมัน แต่มันคอยอยู่ในคอยทันได้กลนะ อืมมันต้นก็ ง่ายอยู่รอบแบบนี้เถอะ อืม มันต้นนี่ห่างนะ ห่างกันสุดหลายโหมันเยอะใหญ่เด้อ มันต้นค่อยอยู่ฝานี่นะ ตัวเขาถ่ายยกล่องนะ แต่ส่วนหลายมันทุกคน กระดินแตะอยู่ได้แต่ ถ่ายอีกจักหน่อยก่อนเพราะว่ามันยังมีร่องโหคักไปเลย คอยขุดเบิ่งมันนั่นโหมันยังมีใหญ่ไปเลยนะ ยกล่องกะจนไปจะเห็นฮอตล่องได้ เพื่อหน้ามองก็ได้ หืม <laughs> จะดี แม่ดิ
เดิน
แม่อยู่เฮิรน
ปังจน
ฟ้ามันต้น นี่กาเดินทางไปไกลไปเลิกก็ฮอดเฮิรนได้บัดนี้ เคสันคลิปนี้กาสิได้ขอทายทุกท่านเบิ่งสำนี้ก่อนกาขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่เพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้กะขอขอบมกขอบเจอหลายๆสำหรับ การรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ บ๊ายบาย
บาย บายบาย.